กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะในเบรกนี้ของเรานะฮะอ่ะอยู่ตรงหน้าของคุณนะฮะเป็นสบู่นะฮะดีท็อกล้างพิษนะชื่อว่านี่เลยนิชต้า
ครับ
อ่า Apple Soap นะคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นสบู่ที่เจ้าของตั้งใจทำมากเลยและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะฮะตัวนี้ช่วยดีท็อกล้างพิษด้วยหลายคนไม่รู้ตัวนะว่าใช้เครื่องสำอางที่มันมีสารประหลอดไฮโดรคิวโน
ครับ ครับ
แล้วก็มันจะเป็นผุดสิวหนองสิวอะไรเกิดขึ้นเนี่ยแล้วไม่รู้จะแก้ยังไงพยายามแล้วพยายามอีกนะฮะ มันก็มันก็ยังไม่สามารถที่จะลดลงได้นะฮะหรือบางคนเนี่ยหน้าเป็นรอยดงรอยดำเนี่ยเอ๊ะทำยังไงให้หน้ามันใสหน้ามันขาวขึ้นสว่างขึ้นมันก็ไม่รู้จะทำยังไงหมดสิ้นหนทาง
อืม ครับ
วันนี้มีแล้วคุณผู้ชมนะฮะนี่เลย Apple Soap ตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมนะฮะช่วยดีท็อกล้างพิษนะฮะแล้วก็ปรับสีผิวของคุณให้สว่างกระจ่างใสขึ้นนะ
อืม ครับ
เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีตัวหนึ่งเนี่ยที่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเขาคิดค้นโดยเฉพาะสูตรของเขาโดยเฉพาะเลยทีเดียวนะฮะตัวนี้นอกจากล้างหน้าดีท็อกล้างพิษแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะอาบผิวกายได้ด้วยนะฮะ
อืม
ใครที่มีสิวผดสิวที่หลังตามแขนตามขาก็ใช้ได้ปกติราคาเท่าไหร่คะ
ราคาเนี่ยครีมนะฮะ
เออเออสบู่ก่อน
สบู่ก่อนสบู่ร้อยเก้าเก้านะฮะแล้วก็ลดให้เหลือเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ
เออ อันนี้สบู่นะ
แล้วครีมนิสต้า Brightening Brightening ก็คือผิวมันจะออร่าสว่าง
ครีมนี่ ใช่แล้ว
สารสกัดต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าใส่ไปเกือบไปไปหลายตัวแต่ว่าหลักๆของเขาเลยที่แบบว่าเป็นจุดขายของเขาเลยนั่นก็คือสารสกัดจากเมล็ดองุ่นแดง
อืม
นะฮะสารสกัดจากรากหม่อนสารสกัดจากเกาลักนะฮะ
อืม
เพิ่มความชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นให้กับผิวไม่ให้ผิวแห้งกร้าน
ใช่ครับ
ปรับสภาพสีผิวให้สว่างมากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเหมาะสำหรับคนที่บางคนเนี่ยที่มีผิวผสมหรือผิวแห้งก็สามารถที่จะใช้ได้ดีด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
ปกติราคาห้าร้อยเก้าสิบวันนี้เหลือเท่าไหร่คะ
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นจ้า
อ่านะฮะอ่ะวันนี้มันยังไงบ้าง
แห้งแล้วดีมากเลยนะฮะใครสนใจก็รีบโทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ห้า หก สาม เก้านะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ห้า หก สาม เก้าหรือเป็น Facebook ก็ได้ที่ Nista Perfect ไลน์ แอดก็พิมพ์ at sign แปด สอง ศูนย์ โอ เอ็กซ์ คิว ดับเบิลยู โอ นะครับที่สำคัญแบรนด์นิสต้านี้เปิดรับตัวแทนเปิดบิลหลักร้อยการันตีรายได้ทักเบอร์ไปที่ศูนย์
ฮะ
เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ห้า หก สาม เก้านะจ๊ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะบิลหลักร้อยรายได้อาจจะเข้ามาเป็นหลักหมื่น
อืม
ขายเก่งๆขายดีๆอาจจะเข้ามาเป็นหลักแสน
ครับ
ขายดีมากๆทั้งจังหวัดซื้อของคุณก็เข้ามาเป็นหลักล้าน
อืม อืม
มันก็มีมาแล้วนะคะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเจ้าของเขาเนี่ยทีแรกต้องมาลงตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว
ครับ
เขาบอกพี่เต๋าสินค้าหมดเพราะมันขายดีมาก
ครับ
เฉพาะขายในที่ที่เขาอยู่เนี่ยมันก็ขายแทบไม่ทันแล้วเพราะฉะนั้นคุณรีบโทรไปนะฮะศูนย์
อืม
เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ห้า หก สาม เก้านะฮะ
ครับ
อ่ะมากันที่ข่าวต่อไปครับ
เราไปดูคุณพชร์อานนท์ครับบอกปวดหัวปวดขมับอย่างแรงเลยเพราะแม่หญิงลีจะทำตาอีกแล้วนะฮะ
ฮ่า
มีเรื่องไม้ปวดหัวอีกแล้วสำหรับผู้กำกับชื่อดังอย่างคุณพชร์อานนท์หลังจากนะฮะที่ต้องการพักกองเรื่องของโควิดไปนะฮะเพราะว่าโควิดมันมาก็เรื่องหอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเยเนี่ยนะฮะมันถ่ายต่อไม่ได้เพราะว่า
ฮ่า
ทีมงานก็รวมตัวกันมาได้โน่นนี่นั่นนะฮะคือผู้กำกับเองก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรพักกองไว้ก่อนแต่ว่างานนี้ครับคือก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณหญิงลีก็ต้องไปผ่ากีนะไปผ่ากีมาช่วงหนึ่งอ่ะเขาเปลี่ยนไปแล้วหนึ่งนะฮะล่าสุดเองบอกว่าเอาอีกแล้วนะ
ค่ะ หญิงลีกับโอมนี่ใครอายุมากกว่ากัน
ฮะ
หญิงลีกับโอม
เขาต้องอยู่อายุเยอะกว่าดิ
โอมสามเท่าไหร่สามสิบเท่าไหร่
ยี่สิบห้า
อ้าวเธอยี่สิบห้าเองเหรอ
เออ
หญิงลีเขาสามสิบสามสิบหกย่างสามสิบเจ็ด
ประมาณนั้น อืม
อ๋อนึกว่ารุ่นเดียวกันนะน่ะ
เออไม่เป็นเขาเป็นรุ่นพี่นะฮะ
โอ้ยวิรันหัวเราะ
ไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไรนะฮะ
เออเออเออ
แต่คุณพชร์อานนท์บอกว่าอ่ะโพสต์แล้ว ไอ จี นะพร้อมกับเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าอยู่ดีๆก็มีเรื่องให้ปวดขมับ
อ่า
มหาเทวีเจ้าโทรมาบอกว่าจะไปทำตาเอาหนังตาที่ตกขึ้น
เออ
อยากสวยกันจังแล้วหนังกูล่ะ หนังเปลี่ยนแน่ๆโอ๊ยปวดแปดบอกแบบนี้นะฮะปวดแปด
หมดเลยนะ อ๋อเหรอใช่ปอปลาใช่ไหม
ปอปา
ไม่ใช่ต่อเต่านะโอเคค่ะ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 
อ่าปอปานะฮะปวดแปดนะฮะ พร้อมกับแรกแคปชั่นเพิ่มเติมว่าแค่ดียังสวยกันไม่พออีกเหรอปงขปลงเป็นเพราะอีโควิดแท้ๆไม่ได้ปิดกล้องเสียทีนะฮะก่อนจะได้ถ่ายกูว่ากูต้องผ่านผ่าสมองแน่ๆเลยนะปวดหัวเยอะมากเพราะเปลี่ยนบทไม่ทันดาราหน้าเปลี่ยนเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นรอดูกันว่าจะแก้ยังไงดีเชื่อเหอะเออปวดหัวแล้วไอ้พจน์เอ้ยนะเขาบอกแบบนี้เลยนะ
เออ อ๋อเหรอคะ
เอ อ งานนี้ก็ต้องรอดูต่อไปเพราะว่าถ่ายมันได้นิดเดียวเองก็หยุดล็อกดาวน์อีกแล้วถ่ายถ่ายไปหยุดอีกแล้ว ไม่ได้จบกันสักที
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยหนัง คนเรากระเทยเขาก็ยังเกิดอยากเกิดมาสวยเนาะแล้วก็ทำฟรีนะเป็นพรีเซนเตอร์เนาะ
อืม ครับ
เป็นฉันฉันก็ทำ มันก็ได้เป็นทำฟรีอ่ะแล้วหมอเก่งทำให้ทั้ง ทั้งหมดเลยอ่ะเป็นพี่ๆก็ทำเนาะจะมารอให้หนังถ่ายถ่ายเสร็จแล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะ
อืม
ปลดล็อกดาวน์
อืม
อีกกี่ปีอ่ะอีกสามปีหรือเปล่า เพราะว่ามันล็อกเราเราต้องยอมรับนะคะว่าล็อกดาวน์ครั้งนี้มันล็อกไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
พอใกล้ๆจะปลดก็ล็อกไปอีกนี่ล็อกไปอีกเท่าไหร่
ถึงสิ้นเดือน
เห็นไหมล่ะมันล็อกไปเรื่อยๆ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 อย่างเงี้ย คนรอทำศัลยกรรมก็ไม่ไหวอ่ะ แล้วเขาต้องเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยอ่ะ
อืม
อืมถ้าเกิดเลือกให้ทำศัลยกรรมได้หนึ่งอย่างโอมอยากทำอะไรคะ
ศัลยกรรมเหรอ
เออ
อยากจะทำ
ปากี
ไม่พาพาทำไมอ่ะ
เออ อะไรอ่ะ
อยากจะไอ้นี่ไงปลูกผมเพราะหัวอมเถิกขึ้นไปตรงนี้ไง เป็นคนหัวเปิดกว้างเป็นคนหัวเถิกกว้างแล้วเป็นแบบนี้ก็อยากจะทำแบบ
อ๋อ มันเป็นยูเข้าไปใช่ไหม
เออก็เลยอยากจะเก็บ
ที่บ้านพ่อหัวล้านปะ
เพราะไม่หัวล้านแต่เป็นทรงนี้แต่ไม่หัวล้านนะยังมีผมปกติแต่เป็นทรง
อ๋อแล้วแม่ล่ะ
ไม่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 ใช่
ไม่ใช่ไหม ปลูกผมเป็นแสนเลยนะ
ก็เลยแบบว่าอยาก อยากจะอยากปลูกอย่างเงี้ยเออ
เธอเคยเห็นเขาปลูกผมไหมล่ะ
เคยเคย
ที่เขาปักลงไปอ่ะ
ใช่ใช่เป็นเซลล์จากด้านหลังไงผ่ามา
เออนั่นแหละแต่ถ้าก็บอกว่าเซลล์ด้านหลังคุณโอมใช้ไม่ได้ให้ใช้ขนบริเวณส่วนอื่น
หลายตังค์ ทำไมครับ ก็คือขนขนแขน
อีโอมมึงเอาความจริงขนแขนมันเป็นผมไม่ได้
ขนขา
ขนขาก็ไม่ถึงผม
ขนรักแร้
ขนรักแร้มันน้อยเกินไป
และจะขนอะไรล่ะ
ฮะขนตูดเมื่อกี้นี่
หรือว่าจะขนตรงอื่น
Diamond hair
Diamond hair
เอามาไว้ข้างหน้าเนี่ย
ได้ไหม
ได้
ตายละ
ประมาณห้าหก paragraph
เออ
ยอมไหม
ห้าหก paragraph ไปเหรอ
แต่มันจะหยิกหยิกนิดหนึ่งนะ
เออ น่าเกลียดเนาะ
อ่ะอีนี่ ตรงนี้มันมันได้สุด
หรอแต่มันหยิกนะ
เออ ไม่เป็นไรเราก็ได้
โอ้ แล้วผมโอมเป็นคนผมตรงแล้วถ้าสมมติว่าปลูกตรงนี้แล้วมันหยิกแค่ตรงเนี้ย
มันก็ไม่เป็นไรไงก็เป็นมึงก็มึงก็ทำให้หยิกทั้งหัวสิ
เนี่ยมันหยิกแค่ตรงเนี้ย อ๋อเหรอ
มึงก็ทำให้หยิกไปหยิกทั้งหัว
อ๋อไปดัดเอา
เป็นพวกหนุ่มพัง
อ๋อ
พังพลาด
เออ
เอออ๋ออยากอยากปลูกผมแล้วทำอะไรอีก
กลัวจะเป็นพังผืดด้วยสิ เออ ไม่รู้ไม่มีแล้วอ่ะ
ผ่ากี
ไม่พาไม่อยากพา
อ่ะถ้าเกิดมีมาให้เลือก
ไม่ว่า
หนึ่งผ่ากี
อ่ะ
สอง repair
อ๋อไม่มีไม่ต้องการแล้วนะ
เออไม่ต้องให้เลือกสองอย่างเลยผ่ากีกับ repair แล้วก็สามก็คือหมายความว่า ฉีดฉีดฉีดให้มันใหญ่อุ้มอุ้มอุ้มอิ่มอุ้ม
อ๋อ
เอาอันไหน
แต่ละอันเสนอมาไม่อยากได้เลย
ทำทำไปเถอะ
repair ดีกว่า
repair นะ
repair
มันทำไมเขาบ่นกันแล้วเหรอ
อะไรนะ
คนเขาเริ่มบ่นกันแล้วเหรอ
เออเอาอันนี้ดูน่าจะดู soft สุด
ไม่ repair อันนี้มันคนเริ่มบ่นแล้วเหรอ
เออไม่เริ่มบนก็แค่อยากจะ
พี่โอมครับพี่โอมครับ
ครับ
วันนั้นโอมมีคนเล่าให้แม่ฟัง
ว่ายังไง
เขาบอกว่า เขาบอกว่าอ่าโอมโอมมันร้องอยู่ในห้องน้ำ
ว่า
ห้องน้ำที่โอมบอกว่ามีรูอ่ะเออบอกว่าพี่ครับพี่ครับเอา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 นิ้วออกไปได้ไหมครับ
เออ ครับ
มันติดแหวนครับ
อ่า
เออโอมพูดนี่มีคนบอกแม่อันนี้แม่มาถามโอมนะมันติดแหวนครับ
เออ เออเออ เออ เออ
และเสียงเสียงไอ้คนที่ทำเนี่ยมันบอกว่าอ๋อไม่ใช่แหวนครับนาฬิกา
โอ้โห ลงไปยันนี่ ตายแล้ว
พี่ครับมันเจ็บครับติดแหวนครับอ๋อไม่ใช่แหวนครับนาฬิกา
โอ้ โคลกเลยทีเดียว
เออดีนะ
เออ
เออ
อ่ะเลือก repair ดีกว่า
ดีแพ้
อืมเลือก repair
อืม
ไอ้จะไปฉีดให้เป็นอูมขึ้นก็ไม่รู้จะฉีดทำไมอ่ะ
มี มีฉีดให้อูมขึ้นอิ่มขึ้น
ไม่ก็ไม่เอาโอมจะไปหมายถึงว่าโอมจะไปฉีดทำไมเล่าเออ
อ๋อจะบอกว่าตัวเองใหญ่อยู่แล้วเออ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้อยากแบบอย่างนั้นเออนะฮะ
อืมค่ะอะไรนะ โอมเป้าตุงโอมเนี่ยในในคอมเมนต์มีบ่อยมากเลยว่าน้องโอมทำไมเป้าตุงจังเลย
เออ มองหน้า
ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วเปิดให้เขาดูเลยดีกว่าว่ามันของจริงหรือเปล่าเออ
โชว์เลยเออปักกินสอนหล่นเลย
ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วเปิดกีเขาดูเลย
จะได้ไม่ต้องมาเดากันว่ากี่นิ้ว
ถูกต้อง
เออ
เออบางคนเขาก็เดาสามนิ้วครึ่งบางคนก็บอกว่านิ้วครึ่งเออ
เออ เออ นั่นแหละถูกต้องสามนิ้วครึ่ง
สามนิ้วครึ่งนี่ไม่ใช่ความความนู้นนะรูเยี่ยว
โอ้โห ตายชักโครกแตกซะมั้งอย่างนั้น
เออ
เยี่ยวทีชักโครกพัง
เปล่าเป็นโรค
อ๋อเป็นโรค
เป็นโรคหูดหงอนไก่
อ้าวน่ากลัวมากเลยนะฮะ
เออ
อ่ะเราไปดูดีกว่าไฮโซลูกนัทครับสรุปตาขวาบอดครอบครัวลุยฟ้องทุกหน่วยงานนะฮะทั้งอาญาแล้วก็แพ่งเลยนะครับ
มีมีเพื่อนที่เป็นอนุรักษ์นิยมบอกลูกแก้ว
เออนะครับคือเรื่องของอาการดวงตาเนี่ยแน่นอนว่าประการแรกเลยอ่ะนะฮะคือไฮโซลูกนัทเองเนี่ยนะครับได้รับบาดเจ็บโดยมีบาดแผลฉีกขาดเป็นรูปครึ่งวงกลมที่บริเวณคิ้วขวา
ลูกแก้วไม่ครึ่งวงกลมนะคะ
อืม
ลูกแก้วไม่มีครึ่งวงกลมลูกแก้วจะเป็นดวงดวง
อ่า ซึ่งคณะแพทย์ผู้ตรวจรักษาให้ตรวจวินิจฉัยแล้วพบว่าไฮโซลูกนัทเองมีแผลบวมช้ำที่เบ้าตาขวาและมีบาดแผลฉีกขาดที่คิ้วขวา
อืม
กระจกตาขวาฉีกขาดด้วยแล้วก็ลูกตาขวาแตกนะครับโอ้โหลูกตาแตกเลยอะ
ไอ้ยา ไอ้ยา โอ้ย
จอประสาทตาขวาลอกด้วยอะ
โอ้ย
มันแรงนะเนาะแม่เนาะ
แรงมากสงสารน้อง
จึงทำให้เข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บจากแพทย์ด้วยการผ่าตัดแล้วแต่ปัจจุบันมีอาการเบื้องต้นปลอดภัยแล้วก็ทรงตัวครับแต่ยังคงมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการตรวจรักษาจากแพทย์เพิ่มเติม
โอ้ยตายแล้ว เออ
เนื่องไปเนื่องจากว่าต้องดูอาการไปอีกโอ้โหมากกว่าหกเดือนเลยนะครับเรื่องการรักษานี้
ค่ะค่ะ ค่ะ
โดยแพทย์มีความเห็นว่าภายหลังการรักษาเสร็จสิ้นแล้วดวงตาข้างขวาของไฮโซลูกนัทจะไม่สามารถมองเห็นได้อีก
โอ้ยสงสารจัง
ตลอดการชุมนุมนะครับไฮโซลูกนัทก็ได้แสดงออกแล้วก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับซึ่งนะครับหลายคนพูดว่าอ่ามองย้อนกลับไปที่การจัดการที่บอกว่าเป็นหลักการสากลการยิงแก๊สน้ำตาเนี่ยนะครับคือบอกอย่างไรก็ตามเนี่ยได้ปรากฏข้อเท็จจริงว่าในระหว่างชุมนุมนั้นเจ้าหน้าที่อยู่ในสภาวะที่จำเป็นจะต้องใช้มาตรการยิงแก๊สน้ำตา
เหรอ
และยิงกระสุนยางก็ตาม
เหรอคะ
การปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ดังกล่าวก็จะต้องกระทำไปด้วยตามหลักการและมาตรฐานสากลกล่าวก็คือ
ค่ะ
ในการปฏิบัติการยิงแก๊สน้ำตานั้น
ค่ะ
ต้องใช้วิธีการยิงแบบวิถีโค้งในลักษณะ
วิถีของยิงยังไงวิถีของมึงมึงสาธิตการยิงให้กูดูหน่อย
เออ ในลักษณะ พอยิงต้องยิงขึ้นอย่างนี้
ยิงขึ้น
แล้วก็อย่างนี้ให้มันตกมาอย่างนี้
อ้าวเหรอแล้วที่มันมีภาพหลุดออกมาจากช่องที่หลายทีวีบางช่องอ่ะมันไม่ได้ยิงอย่างนั้นน่ะ
เออ โอ้อะ มันยิงยังไงอะ
ฮะ
มันยิงยังไง
ก็ไปดูช่องนั้นแล้วกันว่าเขายิงยังไงมันไม่ใช่ยิงอย่างเงี้ย
เออ เออ
เออ
โดยแบบโดยห้ามเล็งอะไรอย่างนี้ให้เออเออ
อ้าว ก็
โดยเป็นวิธี
อ้าวก็เวลาดูในทีวีเนี่ยมันไม่มีนะ
ห้าม เออเนี่ยเขาย้ำเลยว่าโดยต้องไม่เป็นการยิงวิถีตรงหรือเล็งเข้าหาตัวบุคคลอย่างเด็ดขาด
แสดงว่าที่เห็นในทีวีเนี่ยมันหลอก
มันหล่อ
พี่ก็ต้องยิงข้างบน
มุมกล้อง
มุมกล้องตัดต่อ
เออ ตัดต่อ fake news เออ
fake news
เนี่ยแหละทั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊สน้ำตาหรือว่ากระสุนยางต้องห้ามยิงจากที่สูงหรือมุมสูงโดยเด็ดขาด
พี่ พี่ พี่จะบอกอะไรให้นะ ยุคนี้ มันไม่เหมือนสมัยพฤษภาธมิฬหรือว่าสิบสี่ตุลาเนาะ
อืม
ยุคนี้มันมีมือถืออ่ะ มันมีกล้องวงจรปิดเยอะ
ครับ ครับดูได้ทั่วมุมทั่วเมือง
มันมีมือถือ เด็กเด็กเนี่ยมันเล่นโซเชียลเก่งมันถ่ายทุกมุมแล้วสื่อมวลชนที่ไปเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรสื่อมวลชนนี้ก็อยู่ข้างหน้า
ครับ
ถ่ายทุกมุมเสียงมาตรงไหนสื่ออยู่ตรงนั้นหมด
อืม
เขาถ่ายหมด พี่ว่าเนี่ยที่บอกว่ายิงมุมสูงเนี่ย ที่เห็นจากสื่อนะคะหลายๆเล่มหลายๆช่องเนี่ย
ครับ
แทบจะไม่เห็นเลยว่ามีการยิงมุมสูงยิงไปขึ้นไปข้างบนแล้วลงมา
อืม อืม
ที่เห็นส่องที่มือถือนักข่าวถ่ายถ่ายกันมาเนี่ย
อืม
คือยิงปกติเลย
เขาบอกนี่ไงซึ่งในกรณีของไฮโซลูกนัทเนี่ยเกิดจากการยิงแก๊สน้ำตาที่ไม่ใช่การยิงแบบวิถีโค้งไงจนเกิดเป็นการเสียหายหนักเลย
ก็ไม่ใช่วิถีโค้งแสดงว่าตำรวจไม่ได้ยิงมิ
เล็งโดยตรงเป็นการเล็งโดยตรงเหมือนการยิงทั่วไปที่เราเห็นในละครในหนัง
อืม ก็ในทีวีเราเราสามารถพูดได้เพราะมันออกทีวีหมดแล้วอะ
ครับภาพเราเห็นได้ชัดเจน
เห็นหมดแล้วอะเออมันเห็นไปหมดแล้วคุณเข้าไปใน
อ่า
YouTube
ครับ
คุณเข้าไปในช่องข่าวไหนมันก็เห็นภาพพวกนี้หมดอ่ะ
อืม
อืม
นั่นแหละครับ
ตายตาย
แต่คือรักษาแล้วผ่าตัดแล้วหมอบอกว่าดูว่าครึ่งปี แต่ผลสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลแล้วตาก็ไม่สามารถ
ไม่ใช่ลูกแก้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลูกแก้วนะ
แม่ลูกตาแตกนี่คือมันมองไม่ได้อยู่แล้วไง มันผ่ามันแตกไปเลย
โอ้ยนี่ขนาดแล้วคนที่โดนโดนตอนนั้นน่ะน้องก็ต้องทรมานมากเลยอ่ะ
มันโบไปเลยอ่ะ ใช่
โอ้ย เราอยู่ยากแล้วเนาะ
ครับ
นี่โอ้ยตายแล้วตาด้านขวาใช่ป่ะซ้ายขวาอ๋อเหรอ
ใช่ครับขวา
โอ้ตายแล้ว
เอ้ย
เขาครอบครัวเขาไม่ยอมนี่
ไม่ยอมครับ เพราะตอนนี้
เพราะเพราะมีเป็นแสนล้าน
ดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งคดีอาญาแล้วก็แพ่งครับและก็คดีอื่นๆด้วยกับบุคคลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
เขามีเป็นแสนล้าน เขามีเป็นแสนล้าน
อืม
อืม
เขาเอาคืนได้อยู่แล้ว แต่มันก็ไม่ได้ดวงตากลับมาแม่เข้าใจปะ
ใช่
แต่ถ้าพูดถึงในมุมมองว่าถ้าการรักษาแล้วก็ไปต่างประเทศอ่ะ องค์ว่าก็กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ อันนี้พูดจริงๆนะ มันไม่ใช่ในละครอ่ะ มันเป็นนี่ขนาดหมอแบบผ่าตัดไปแล้วเรียบร้อย แต่ว่าแม่มาดูสิว่ามีอะไรบ้างหนึ่งกระจกตาลอกแล้วลูกตาแตกอ่ะ
โอ้ย ตา
อืม
ตาบริเวณหน้าของเราเนี่ยมันบอบบางที่สุด
ครับ
นะคะตาจมูกนะฮะมันบางที่สุดโดนเข้าไปเนี่ยยังไงก็พัง
อืม อืม
ตรงอื่นเนี่ยมันโดนเข้าไปมันก็ยังเย็บรักษาได้
มันยังดามยังก็อะไรกันได้กระดงกระดูกเนาะ
แขนขาแต่ขานี่โดนแรงๆก็ไม่ได้นะขาแขนนี่ขาดนะคะ
ครับ
ขาขาดแขนขาดได้ น่ากลัวค่ะ
อืม
นะคะแต่ว่าก็ก็ก็ยังสงสัยว่ายิงวิถีโค้งก็วันก่อนก็เห็นมีสาธิตให้ดูนี่คะ
อืม
ว่าเขายิงกันอย่างนี้แต่ในภาพที่พี่เต๋าเห็นในข่าวมันไม่มีการยิงอย่างนี้นะ
อืม
อืม อืม
อันนี้ได้เหมือนในเกม
โอ้ย
เหมือนในเกมเลย
อยู่ยากเนาะ
ครับ อ่ะ หมดแล้ววันนี้นะครับ
เหนื่อยจังเลยอ่ะวันนี้มีแต่ข่าวน่ากลัว
เออ
ฝนก็จะตกอีกแล้ว
จะตกแล้วจะครึ้มเลยเนี่ย
วันนี้ไปกี่โมงเนี่ย
เดี๋ยวจะไปแล้วนี่ไง
ไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวโดนยิงมึงอ่ะ
ทำไมอ่ะ ไม่มีแบบไป ไม่ได้ไปม็อบนะคุณผู้ชมนะ
เออ
พาคุณพ่อคุณแม่ไปฉีดวัคซีน
พาตกลงพาพ่อหรือพาแม่
ทั้งพ่อทั้งแม่
ที่ไหน
บางซื่อครับ
บางซื่อสถานีต่อไปบางซื่อนะคะนี่ไปอะไรนะ
เออ <laughs>
เจอที่บางซื่อนะครับระวัง
ไม่เจอหรอก
ใส่มุ้งใส่แมสด้วยนะ
โอ้ยต้องใส่อยู่แล้วสิไม่ใส่
ข่าวก่อนข่าวแรกที่ฉีดนักข่าวติดโควิดอินเดียมาจากบางซื่อเต็มเลยนะ
อ่า นั่นแหละ เดี๋ยวดูแลเต็มที่ ป้องกันเต็มที่
เออก็คือถอดแมสเดินเลย
เธอโทรแบบฟูลเทิร์นเลย
full turn นะคะไปถึงบางซื่อขออะไรอย่างได้ไหม
อืม อะไรครับ
พอถึงหน้าสถานี full turn ให้แม่ดูหน่อยได้ไหม
ได้
นะ
อ่า
แล้วส่งมาให้แม่แม่จะเอาลงใน
ได้
ไอ จี
ไม่เอาอ่ะ ไม่ส่งแล้วเองนั้นอ่ะ
เออนะคะเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมฝากไปด้วยนะฮะ นี่เลยนะ Apple Soap Detox ล้างพิษนะปรับผิวของคุณให้ใสขึ้นนะฮะ
ครับ
ด้วย Apple Soap ปกติราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้เหลือเพียง
แล้ว เก้าสิบเก้า บาทจากแบรนด์นิสต้านะครับ
นะคะแล้วก็ Brightening ค่ะ
ทีมเนี่ยนะฮะไปที่นี่ปกติราคา ห้าร้อยเก้าสิบ ครับ พิเศษลดเหลือเพียงแค่
อืม
สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
พี่เต๋าบอกเลยว่าใส่สารสกัดไม่ว่าจะเป็นองุ่นแดงรากหม่อนแล้วก็เม็ดเกาลัดเนี่ย
อ่ะ ครับ
มันไม่ได้นะฮะนี่เขาขายกันแบบว่าสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้สองร้อยเก้าสิบเก้านี้หายากมากเลยนะคะ
เออ ครับ
ไปซื้อใน ในเขาเรียกว่า ในห้างสรรพสินค้ามันยังขายกันห้าหกเจ็ดร้อยเลยเดี๋ยวนี้นะคะ
ครับ
อ่ะเวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานเบอร์อะไรคะ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ห้า หก สาม เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ห้า หก สาม เก้า ติดต่อที่ Facebook ไลน์ แอดแล้วก็รับตัวแทนด้วยจากแบรนด์นิสต้านะครับ
อ่ะเว เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ